Max Mercury สปีดสเตอร์ผู้ข้ามกาลเวลาของครอบครัว Flash Max Mercury ปรากฏตัวครั้งแรกในเล่ม National Comics เล่มที่ 5 ในปี 1940 เขาเกิดในต้นศตวรรษที่ 19 ในชื่อของ Maxwell Crandell ซึ่งเป็นพลทหารม้าของกองทัพสหรัฐในช่วงทศวรรษที่ 1830 เขามีความสัมพันธ์อันดีงามกับชนเผ่าอินเดียท้องถิ่น แต่กลับถูกสั่งให้เห็นการสังหารหมู่เผ่าพันธุ์เหล่านั้นจากผู้บังคับบัญชา ก่อนที่หมอผีของเผ่าที่กำลังจะตาย จะทำพิธีและวาดสายฟ้าไว้บนอกของเขา พร้อมภาวนาต่อเทพเจ้าแห่งพายุ และสายลมมอบพลังแห่งความเร็วเหนือมนุษย์ให้กับเขา นับแต่นั้นมา แม็กซ์ได้รับฉายาจากชาวอินเดียว่าอาเวโฮตาหรือผู้วิ่งไปไกลเกินสายลม และกลายเป็นฮีโร่ที่รู้จักกันในชื่อของวินรันเนอร์ เขาอุทิศตนเพื่อปกป้องทั้งคนพื้นเมือง และผู้ตั้งถิ่นฐานจากความขัดแย้งของทั้งสองฝ่าย แต่ในคืนหนึ่งระหว่างพายุฝนฟ้าคะนอง เขากลับรู้สึกถูกดึงดูดโดยสายฟ้า และแรงบางอย่างในจิตใจ เขาวิ่งด้วยความเร็วมหาศาลจนทะลุขีดจำกัด และพยายามเข้าสู่สิ่งที่ต่อมาจะรู้จักกันว่า Speed Force พลังงานเหนือธรรมชาติที่เป็นต้นกำเนิดของเหล่า Speedster แต่ความกลัวทำให้เขาถูกสะท้อนออกมาแทน และถูกดีดไปข้างหน้าในกาลเวลา แม็กซ์พยายามเข้าสู่ Speed Force ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทุกครั้งที่ล้มเหลว เขาจะถูกกระเด็นข้ามกาลเวลาไปไกลกว่าเดิม เริ่มจากปี 1891 ที่นิวยอร์ก ซึ่งเขาสร้างตัวตนใหม่ชื่อว่าวิบวอลวิน ก่อนจะกระโดดข้ามยุคเรื่อยมา และในช่วงทศวรรษที่ 1930 ถึง 1940 เขาก็ใช้ชื่อ Quicksilver ต่อสู้กับอาชญากรรม และกลายเป็น Laughing Robin Hood ของยุคนั้น ในช่วงเวลานี้เขายังทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา และพี่เลี้ยงให้กับเหล่า Speedster ในยุคนั้น เช่น Flash คนแรกอย่างเจกาลิกและจอห์นนี่ควิก และในเวลาต่อมาก็มีบทบาทในฐานะครูฝึก และเป็นที่ปรึกษาให้กับฮีโร่รุ่นใหม่ เช่น Impulse และ The Flash คนรุ่นหลังอีกด้วย